สินเชื่อบำนาญธนาคารกรุงเทพอายุไม่เกิน 90 ผ่อนนานสูงสุด 30 ปี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับผมในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมตัวสินเชื่อของธนาคารกรุงเทพนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมจะมีชื่อว่าสินเชื่อข้าราชการบำนาญนะครับ โดยตัวสินเชื่อของธนาคารกรุงเทพตัวนี้นะครับผมจะถูกออกแบบมานะครับผมให้เหมาะสำหรับผู้ที่เกษียณอายุนะครับผมหรือว่าผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีนะครับก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ครับผมโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมจะมีจุดเด่นหลักๆเลยเนี่ยอยู่ทั้งหมด 4 จุดนะครับผมจุดแรกเลยนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับผมก็คือผู้สมัครเนี่ยสามารถเป็นผู้ที่เกษียณอายุแล้วนะครับผมก็สามารถสมัครยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับครับจุดเด่นตัวที่2เลยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมในเรื่องของวงเงินนะครับผมตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมจะอนุมัติวงเงินเนี่ยสูงสุดนะครับผมไม่เกินยอดบำเหน็จตกทอดนะครับผมคงเหลือนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยนะครับผมตัวสินเชื่อตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีบุคคลค้ำประกันนะครับก็สามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ครับผมจุดเด่นอย่างที่3นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับผมของตัวนี้สามารถผ่อนชำระนานสูงสุดเนี่ยได้ที่ 30 ปีเลยนะครับ ครับผมจุดเด่นอย่างที่4นะครับตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือตามนี้เลยนะครับผมสินเชื่อตัวนี้นะครับผมอนุมัติค่อนข้างง่ายนะครับผมและหลังจากอนุมัติเนี่ยก็สามารถรับเงินได้ทันทีเลยนะครับ สำหรับช่องทางในการสมัครนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่2ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับผมก็จะตามนี้เลยนะครับเป็นการสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารกรุงเทพนะครับก็ให้ทางเรานะครับผมเข้าไปกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อมาทางเรานะครับผมเพื่อเดินเรื่องในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับครับผมช่องทางที่2นะครับผมก็คือเป็นการสมัครผ่านทางสาขาของธนาคารกรุงเทพโดยตรงนะครับผมโดยทางเรานะครับผมสามารถเช็คสาขาของธนาคารใกล้บ้านเนี่ยได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารกรุงเทพนะครับผมว่ามีสาขาไหนที่อยู่ใกล้บ้านเราบ้างนะครับ ครับผมในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมก็คือจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับผมที่เป็นข้าราชการผู้รับ บำนาญนะครับผมหรือว่าลูกจ้างนะครับผมผู้รับบำเหน็จแบบรายเดือนนะครับผมครับคุณสมบัติข้อต่อมานะครับผมก็คืออายุของเรานะครับผมเมื่อรวมกับระยะสัญญาเงินกู้หรือว่าสัญญาสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับผมจะต้องมีอายุเนี่ยไม่เกิน 90 ปีนะครับ ครับผมส่วนต่อมานะครับผมก็คือจะต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับผมและส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือจะต้องมีความสามารถในการชำระหนี้นะครับผมซึ่งเกณฑ์ตัวนี้นะครับผมเป็นไปตามที่ธนาคารกรุงเทพกำหนดนะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผมก็คือจะเป็นในเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมส่วนที่2นะครับผมก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะครับผมส่วนที่3นะครับผมก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อนะครับผมหรือว่านามสกุลถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนนามสกุลนะครับผมเอกสารตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นหนังสือรับรองสิทธิบำเหน็จตกทอดนะครับผมครับผมเอกสารตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น หน้าบุ๊กแบงค์นะครับผมของธนาคารกรุงเทพนะครับผมเพื่อใช้ในการโอนเงินตัวสินเชื่อตัวนี้เข้ามานะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นหลักๆหลายจุดเลยนะครับจุดแรกเลยนะครับผมก็คือช่วงอายุนะครับผมของผู้ที่สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ที่เกษียณอายุแล้วหรือว่ามีอายุมากกว่า60ปีนะครับก็สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับผมครับจุดเด่นอย่างที่2เลยนะครับผมก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับผมของตัวนี้จะนานสูงสุดอยู่ที่30ปีนะครับผมก็ค่อนข้างนานเลยนะครับผมครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับผมได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ